ตอนนี้สำหรับละครเรื่องมนตรานาคราช ที่พวกเรากำลังถ่ายทำกันอยู่ ก็ได้ถ่ายทำปิดกล้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตัดต่อ และฉากนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นฉากที่สำคัญมากๆ เราใช้เวลาวางแผนแล้วก็ถ่ายทำเป็นเวลาที่มากอยู่พอสมควร เพราะว่าเราห่วงความปลอดภัยของเด็กๆด้วย แล้วก็มันจะมีถ้าผิดพลาดเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับเด็กๆ แล้วก็นักแสดงของเรา เพราะฉะนั้นฉากนี้เราจึงเน้นกันเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับความปลอดภัยหลายๆอย่าง ก็สำหรับฉากนี้นะ มันเป็นฉากหยุดเวลา ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ฉากหยุดเวลา แต่เป็นฉากที่ชาญเนี่ยมองเห็นอนาคต ก็คือกลุ่มเด็กๆ พวกเนี้ยเขากำลังจะเกิดอันตราย และธารเนี่ยสามารถเห็นว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ธารก็จะเข้าไปช่วย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ธารยังไม่รู้ตัวว่ามันคืออะไร ก็เดี๋ยวรอชมเต็มๆนะครับ ในมนตรานาคราชทางช่อง 5 เร็วๆนี้ครับ